สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะครับอ่ะแนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งให้กับแฟนๆเพจเลยจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ DONUTCHA นะคะ ธนชชา ประธานวณิชจากค่าย JJM ค่ะ
ครับผมเรียกว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มีซิงเกิลแรก
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อซิงเกิลว่า
Secretly Love นะคะ หรือรักข้างเดียวนั่นเองค่ะ
ครับผมเอ่อสำหรับเพลงนี้ซิงเกิลนี้ที่มาที่ไปก่อนเป็นยังไงบ้างเราเริ่มจากอะไรมายังไงครับ
ต้องเริ่มแรกเลยคือตอนเด็กๆเนี่ยหนูเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมหลายอย่างมากนะคะทำได้ทุกอย่างเลยอะไรที่เป็นกิจกรรมชอบหมดเลยชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่าหนูเนี่ยเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพอรู้สึกว่าการเรียนเต้นอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอมันควรที่จะมาควบคู่ไปเกี่ยวกับกับการเรียนร้องเพลงก็เลยได้มีโอกาสเรียนร้องเพลงกับพี่แกง
อืม อืม
พี่แกงส้มนะคะเพราะว่าเขาก็สอนเป็นครูสอนร้องเพลงอยู่ด้วยแล้วเขาก็เป็นศิลปินด้วยทำเบื้องหลังทำเบื้องหน้าหลายอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าได้เรียนจะหาครูเรียนร้องเพลงเนี่ยหนูรู้สึกว่าพี่แกงเนี่ยเป็นคนที่ครบในระดับหนึ่งเลยก็คือครบทุกอย่างสามารถทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างก็เลยอ่ะเรียนร้องเพลงกับพี่แกงแล้วเพลงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรียกว่าจุดเริ่มต้นมาจากการบ้านละกัน
อืม
คือหนูได้การบ้านจากพี่แกงมาว่าลองแต่งเพลงเพลงหนึ่ง
ครับ อืมฮึ
ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่กว้างมากแล้วก็ยากมากเพราะว่าหนูไม่เคยลองแต่งเพลงหรือไม่เคยคิดจะลองแต่งเพลงด้วยซ้ำแล้วอยู่ๆได้การบ้านมาให้ลองแต่งเพลงตอนแรกคิดเครียดเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยเราจะแต่งเพลงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็เลยถามเขาเขาก็เลยแนะนำว่าโอเคงั้นเราลองหาดนตรีที่ชอบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ดนตรีที่ชอบมาปุ๊บก็ลองทำเมโลดี้ใส่เข้าไปทีเนี้ยพอมาถึงตอนที่จะแต่งเนื้อร้องเนี่ย
ครับ ครับ
จะแต่งเนื้อร้องยังไงดีก็ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงดีเขาก็เลยบอกว่าให้ลองเขียนกลอนแปดมา
อืม
ให้ลองเขียนกลอนแปดมาแล้วก็พอได้คำที่มันเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยเราค่อยเอาไปใส่ในเนื้อเพลงแล้วก็ค่อยๆปรับปรับเพิ่มแต่งลดคำอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ
อื
จนก็ได้แก้มาเรื่อยๆจนได้ออกมาเป็นเพลงนี้นั่นเอง
ม แล้วครับผมระยะระยะเวลาในการเริ่มเอ่อเริ่มการบ้านจนเป็นกลอนแปดจนมาดนตรีใส่จนมาปรับเนื้อร้อง
โอ้
เป็นยังไงบ้างระยะเวลานานไหมเอ่ย
จริงๆเพลงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทำออกมาเป็น mixtape นะคะ
อืม
mixtape นั่นก็คือการไปเอา beat ที่ใน YouTube อะไรเงี้ย beat ฟรีอะไรเงี้ยมาทำเป็นเพลงก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะได้เป็น mixtape เนี่ยหนูว่าตอนนั้นก็ใช้เวลาน่าจะประมาณสักแบบ สี่ห้า เดือนเหมือนกันนะคะกว่าจะได้เป็น mixtape แล้วพอแบบรู้สึกว่าพี่แกงอ่ะเขารู้สึกว่าเพลงนี้มันสามารถที่จะทำได้ดีกว่านี้อีกและสามารถที่จะมาต่อยอดได้ก็เลยเอาเพลงที่หนูแต่งเพลงแรกเนี่ยแหละมา
ครับ อืม
develop มาทำดนตรีใหม่ลองแก้เนื้อร้องให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้นั่นเอง
อ๋อ อืม อืมครับผมสำหรับเนื้อหาเพลงครับผมเล่าถึงอะไรยังไงเอ่ย
ก็หนูเป็นคนชอบฟังเพลงรักนะคะรู้สึกว่าเป็นเพลงแรกเนี่ยที่เราจะแต่งเองเนี่ยก็อยากแต่งเพลงรักเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
ก็เลยลองคิดหาถึง moment ว่าจะแต่ง moment ไหนดีแล้วรู้สึกว่ามันมีคนหลายกลุ่มมากๆที่เรียกว่าแอบรักคนใกล้ตัวแอบรักเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูคิดว่ามันน่ามาพูดถึงเป็น
เออเออเออ
moment ที่แบบก็แอบเศร้าแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าแบบมีคนได้ฟังอะไรหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบว่าคนกลุ่มใหญ่เลยเนี่ย
ครับ เออ
น่าจะแบบ into กับ moment นั้นใช
โดนใจความเพลงความความหมายของเพลงแบบนี้เนาะอืม
่ ใช่ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยอันเนี้ยมันเป็น moment ที่น่าเอามาเขียน
อือฮึ
ใช่ก็เลยกลายไปเป็นอย่างนี้ก็มันเป็นเพลงเกี่ยวกับเรียกว่าเราสมมุติเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราแอบชอบเขาแต่เราไม่กล้าบอกเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราบอกไปปุ๊บมันก็กลายว่าอาจจะเสียเพื่อนหรือความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ เออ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  อืมแนวดนตรีครับผมเนื้อหาโอเคแล้วตอนนี้มาแนวดนตรีที่จะต้องมาหยิบมาจับมาใส่กับสำหรับเพลงนี้
ก็คือหนูเป็นคนชอบเพลงป๊อป อาร์ แอนด์ บีอยู่แล้วค่ะแต่ทีเนี้ยพอจะมาทำเพลงแล้วรู้สึกว่าอยากเพิ่มกิมมิคเข้าไปในเพลง
อ่า อ่า อือฮึ
ก็เลยเอาฮิปฮอปมาใส่ด้วย ก็เพิ่มแรปใส่เข้าไปด้วย
อืม อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งท่อนแรปเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นท่อนที่หินที่สุดเลยก็ว่าได้ในการแต่ง
เออฮะ
เพราะว่ารัวมาก
ก็เรียกว่าต้องเอ่อใส่หลายๆอย่างลงไปในเพลงนี้เพื่อเพิ่มให้มันมีความใหม่มีความเอ่อไพเราะมากขึ้นแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เลยค่ะ
ครับผมสำหรับเพลงนี้เอ่อ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างครับ
เอ็ม วี หนูว่าได้มีโอกาสคุยกับ director นะคะว่า
ครับผม
ความต้องการของหนูเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นเพลงรักก็เลยอยากจะทำ
อือหือ
เอ็ม วี ออกมาในรูปแบบของการเล่า story
ครับ
เกี่ยวกับเพื่อนสองคนอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันทำอะไรไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่คนนึงแอบชอบแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกเพื่อนว่าเราอะชอบนะเพราะว่ากลัวที่จะเสียเพื่อนหรือกลัวกลัวความความรู้สึกความสนิทอะไรเงี้ยมันจะลดหายไปน้อยลงค่ะ
อืม
ก็เป็นประมาณนี้
ตัวเราร่วมแสดงด้วย
ใช่ใช่เป็นเรียกว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการแสดงจริงจังครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกเลย
เออเออเออ
ครั้งแรกเลยนี่ก็ใน เอ็ม วี ตัวเพลงตัวเองเลยใช่ค่ะ
อืมครับผมโดยมีหนุ่มอัพเข้ามาร่วมด้วย
อ่าได้ ได้พี่อัพภูมิพัฒน์มาเป็นพระเอก เอ็ม วีนั่นเองค่ะ
อ่าฮะ ก็เรียกว่าเรียกว่าก็ดำเนินเรื่องเล่าเรื่องกันไปด้วยความน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเราไปแบบนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราทำอะไรไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่ว่าเราก็แอบมองเขาเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอยู่ไม่ห่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะพูดความในใจของเราออกไปนั่นเอง
อืม อือฮึครับผมเพลงปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผม feedback กับแฟนๆที่เขารอติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มเริ่มโปรโมทเนาะ
โอ้ จริงๆ ต้องบอกว่าเกินคาดมากๆเลย
อืม
แต่ด้วยทั้งแฟนคลับพี่แกงด้วยแฟนคลับพี่อัพด้วยคือพี่ๆน่ารักกันมากๆเลยค่ะแล้วก็เรียกว่าช่วยแชร์กันเยอะมากๆพอ
ครับ เออฮะ
เอ็ม วี ปล่อยปุ๊บคือช่วยกันแชร์แบบใน Twitter หนูเห็นแบบเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
เออ เอ่อ feedback ที่แบบอ่านแล้วชื่นใจคำที่คำชื่นชมที่เราคำชื่นใจหายเหนื่อยไหมพอได้รับอ่านได้รับฟัง
โอ้ จริงๆ หนูอ่านทุกคอมเมนต์เลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบใน
อืม
YouTube ในแบบ
อืม
Facebook Twitter ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยคือมีแบบพี่ๆ ดี เอ็ม กันเข้ามาแบบช่วยโพสช่วยแชร์กันเยอะมากๆแล้วคือมันรู้สึกแบบด้วยความที่เป็นเพลงที่เราแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ตอนแรกก็คิดว่ากลัวจะไม่มีคนฟังหรือว่าแบบกลัวจะไม่มีคนชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ
อื ม
เพลงปล่อยออกมาปุ๊บแล้วแบบกระแสตอบรับค่อนข้างดีเกินคาดมากๆหนูแบบอุ่นใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบว่าพี่ๆช่วยแบบให้ความสนใจกันขนาดนี้แล้วก็เอ็นดูหนู
เออ อือฮึ มันเป็นความตั้งใจของเราเนาะแบบนี้เพลงแรกด้วยคาดหวังไว้ยังไงบ้างเอ่ยทีแรก
โอ้ยจริงๆแค่ขอให้มีคนแบบฟังมีคนมาคอมเมนต์ว่าเพลงดีเพลงแบบฟังเพราะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูก็ดีใจแล้วค่ะแต่ต้องบอกว่า
เออ
พอออกมาปุ๊บเกินคาดไปเยอะมากๆมากๆเลยจริง
เออ ก็ลดความกดดันลงแล้วหลังจากปล่อยออกไป
ๆใช่ค่ะหายวูบเลยหายวับไปเลย
<laughs> สำหรับซิงเกิลที่สองครับจะเป็นยังไงบ้างเออระยะเวลาในการต่อเนื่องกันนี่ จะจะจะถี่หรือต้องนานออกไปอีกเท่าไหร่ยังไงเอ่ย
จริงๆ
มี plan
ตอนนี้มี plan ไว้แล้ว มี plan ไว้แล้วค่ะ
เอ่อ
ก็คิดว่าก็จะได้ทุกคนเนี่ยจะอาจจะได้ฟังอีกสไตล์เพลงหนึ่งที่แบบว่าหนูชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ภายในปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็บอกอ่าโอเคสำหรับเพลงนี้อยากจะให้ ลองให้เราฟังสักนิดนึงเออ
อ่ามาท่อนฮุกนะคะ
โอเค
แต่ทำเท่าไรก็ได้แค่รักและก็ไม่รู้ต้องทำเช่นไรที่จะให้เธอมาสนใจทำได้เพียงรักข้างเดียวฝากเพลง Secretly Love รักข้างเดียวไว้ด้วยนะคะ
เอ้ ยเพลงสนุกสนุกเนาะ อ่าแล้วก็ช่องทางติดตามรับฟังดาวน์โหลดอะไรยังไงบ้างครับผม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเพลงก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับฟังนะคะก็สามารถไปติดตามรับฟังนะคะได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะแล้วก็สำหรับ เอ็ม วี ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะก็สามารถไปรับชมกันได้นะคะที่ YouTube นะคะช่อง DONUTCHA นั่นเองค่ะฝากเพลง Secretly Love รักข้างเดียวด้วยนะคะ
ครับผ มสำหรับวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องขอบคุณมากนะคร
ขอับคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ